โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ผม BankLT ครับ ก็วันนี้ออกสดครับ เดี๋ยวขอโทษด้วยเมื่อกี้ลิงก์เมื่อกี้ไม่มีเสียง ไม่รู้ว่าตอนนี้ ได้ยินเสียงไหม ถ้าไม่ได้ยินเสียงหรือว่าไม่ชัดอะไรยังไง บอกกันได้นะครับ เมื่อกี้ผมออกอากาศไปกดสดไปแล้วมันไม่มีเสียงก็เลย ต้องอัดใหม่เลย น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบหูฟังเนี้ย เมื่อกี้ผมไปก่อนที่เสียงมันจะตัดไปอ่ะ ผมไปดึงออกแล้วก็อยู่ๆเสียงมันก็หายไปเลย มันเป็นช่องเสียบหูฟังที่มันเสียบไมค์ได้ด้วยครับ มันน่าจะอะไรระบบมันรวนอะไรสักอย่างนะ ก็อัดใหม่ครับ ลิงก์อัดใหม่ โอเค มาแล้วครับ เสียงมาแล้วครับ เสียงมาแล้ว ผมลองเช็คดูในนี้ยังได้ยินเสียงแล้ว ทักไปก่อน ทักแชทไปหน่อย มีคนชมอยู่1คน เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับแป๊บนึง มีเข้ามาชม2คนแล้วครับ โอเค ก็เมื่อวานผมทดลองถ่ายทอดสดไปครับ แต่ผมใช้ลองผ่านโปรแกรม OBS แล้วทีนี้ มา ดูหลังจากอัดไปแล้วอะ มันจะมีคลิป ขึ้นมานะครับ ผมลองกดเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่า มันจะนั่นหน่อย มันจะกระตุกหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยลองถ่ายทอดสดกับโปรแกรม Google Hangout นะครับ ของ YouTube เลย น่าจะไม่กระตุก นะ ก็เดี๋ยวลองดู วันนี้ผมอยู่ที่ภูเก็ตครับ ก็มีงานถ่ายภาพครับ พรุ่งนี้เป็นงานอีเวนต์ครับ แล้วก็ผมต้องเดินทางมาก่อน1วันนะครับ ก็มาบรีฟงานแล้วก็ประชุมกันนะครับ ก็พักอยู่ที่โรงแรม รีเซนต้าเอ็กซ์เพรสครับ แถวพูนผล อยู่ปากซอยพูนผล3เลยนะครับ ใครอยู่ภูเก็ตก็มาหากันได้ครับ ห้องพักสบายครับ ให้ดูบรรยากาศห้องพักนิดนึง เสียงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะ โอเคไม่มีปัญหาอะไร เราให้ดูห้องพัก ห้องพักครับเป็นเตียงคู่ผมนอนเตียงคู่ เตียงคู่แต่พักคนเดียวนี่กระเป๋ากล้องผม ตั้งไว้ตรงนี้ มันหยิบจับอะไรได้ง่ายดีเอาของเอาอะไร ด้านนู้นก็เป็นห้องน้ำครับห้องเล็กๆแต่โอเคฮะ อยู่ได้สบาย ข้างหน้าก็มี ข้างหน้ามีโต๊ะทำงานนิดนึง เนี่ยครับ โอเคมี3คนนะครับ watching อยู่ three watching นะครับสวัสดีทั้ง3คนด้วยครับ มีปัญหาอะไรบอกได้นะครับไม่ได้ยินเสียงหรืออะไรเพราะผม ปิดเสียงอยู่เพราะถ้าเปิดเสียงมันจะได้ยินเสียงสะท้อนไปสะท้อนมาเพราะว่าเวลามันออกใน YouTube เนี่ยมันจะ delay นิดนึง delay ประมาณ1นาทีนะครับ ถ้าฟังเสียงตัวเอง delay แล้วมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมก็เลยปิดไว้นะครับเสียง แล้วถ้ามีปัญหายังไง แชทมาบอกด้วยนะครับอย่าให้ผม คุยพูดคนเดียว หรือว่าอยู่ๆหน้าจอมันดับไปอะไรเงี้ยก็อยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยนะฮะอยู่ คอยดูนิดนึงนะครับขอบคุณมากครับ มาดูกันเลยครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะแนะนำเรื่อง การวางแผนเที่ยวนะครับการวางแผนเที่ยวแล้วก็หาที่พักนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ผมยกตัวอย่างทริปที่ผม กำลังวางแผนกำลังจะไปนะครับก็คือพม่านะครับพม่า กำลังจะ ไป mandalay นะครับจะไปเองครั้งที่แล้วผมเคยไปแล้วแต่ว่าไปกับ คณะนะครับไปกันหลายคนแล้วก็ไปซื้อทัวร์ที่นู่นนะครับทัวร์ที่พม่าแล้วก็นั่ง รถทัวร์เที่ยวไม่ใช่รถทัวร์เป็นรถตู้คล้ายๆรถตู้นั่งรถตู้เที่ยวมีไกด์มีอะไรนะครับ ก็ ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะไปเองนะครับคาดว่าน่าจะไปคนเดียวนะครับ ก็ตอนนี้กำลังรับสมัครสมาชิกร่วมทริปอยู่ครับถ้ามีได้สักคนก็ดีนะครับเพราะว่า เท่าที่ผมดูราคาโรงแรมในพม่าเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับ ห้องคืนหนึ่ง500สภาพห้องนี่คือ ไม่ค่อยดีถ้าเทียบกับที่ผมไปเวียดนามนะครับเวียดนาม ราคาห้องพักจะถูกกว่า ค่อนข้างเยอะเลยอ่ะคืนหนึ่ง300นี่คือ พักได้โอเคเดี๋ยวผมรินน้ำนิดนึงพูดเยอะ รู้สึกคอแห้ง ผมหาสมาชิกร่วมทริปอยู่นะครับ อีกหนึ่งคนนะครับ จะได้ช่วยหารค่าห้องนะ จะได้ประหยัดนะครับ ทีนี้ ไป มัณฑะเลย์นะครับ ข้อมูลแรกเลยครับที่ผมหาก็คือ เราไปยังไง ไปเครื่องบิน แล้วเราไปลงที่สนามบิน แล้วเราจะไปยังไงต่อ ไปที่พักต่อของเราเนี่ยไปยังไงนะครับ คือ สนามบินมัณฑะเลย์กับตัวเมืองเนี่ยจะห่างกันพอสมควรนะครับ แล้วทีนี้ผมไป กับแอร์เอเชีย แอร์เอเชียผมรู้มาว่ามันมี รถ shuttle bus นะครับ รับส่งฟรีจากสนามบินไปในเมืองนะครับ ทีนี้ผมก็ต้องหาว่า ไอ้รถ shuttle bus เนี่ยมัน ไปส่งที่ไหน รับจากสนามบินแล้วก็ไปส่งจุดไหนของมัณฑะเลย์นะครับ เพื่อที่ เราจะได้วางแผนในเรื่องที่พักอะไรต่อไปนะครับ ทีนี้ผมก็ search หานะครับว่า shuttle bus ของแอร์เอเชียเนี่ย ไปส่งเราที่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะสลับเข้ามา หน้าจอ นะครับ โอเค มีคนทักมา โอ้ สวัสดีครับพี่ต่อจากนิวซีแลนด์ สวัสดีครับ แล้วก็พี่นาย ขอบคุณมากครับ ถ้าไม่บอกว่ามีเสียง ไม่มีเสียงเมื่อกี้ผมคงพูดไปยาวแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ที่ทักทายกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอสลับหน้าจอไป จากกล้องไปหน้าจอคอมพิวเตอร์แป๊บหนึ่ง นะครับ โอเค มาแล้ว ผม หาว่า รถ shuttle bus ของ Air Asia เนี่ยมันไปส่งเราที่ไหนนะครับ ในมัณฑะเลย์นะครับ ก็หาเลย เนี่ยที่ผมหาแล้วมันขึ้นมาประวัติรถ shuttle bus ฟรีมัณฑะเลย์ผมหาจาก Google นะครับ ลองคลิกเข้าไปเลย ดูข้อมูล นี่นะครับเขาก็จะบอกว่าฟรีบริการรถรับส่งสนามบินมัณฑะเลย์สู่ตัวเมือง ครับแล้วก็ฟรีบริการ รถรับส่งสำหรับผู้โดยสารแอร์เอเชียกรุงเทพมัณฑะเลย์ หรือมัณฑะเลย์กรุงเทพ นี่นะครับเขาก็ อ๋อ ก็คือรถ มีแต่ที่มัณฑะเลย์ครับ เข้าสู่ตัวเมืองมัณฑะเลย์ระยะทาง 45 กิโลเมตรนะครับนี่เขามีให้ แล้วนี่เขาบอกหรือเปล่าอ๋ออันนี้คือตารางเวลาจากมัณฑะเลย์ไปสนามบิน อ๋อไม่ใช่อันนี้จากสนามบิน ไปเมืองนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ถนน 79 ข้างพระราชวังมัณฑะเลย์ ระหว่างถนน 26 และ 27 นะครับนี่เป็นข้อมูลตรงนี้ แล้วก็จะมี เที่ยวหนึ่งจากเมืองมัณฑะเลย์ ไปสนามบินนะครับก็มีเวลาบอกนะครับ มีรถ2คันนะครับอันนี้เดี๋ยวโฟกัสตรงนี้ก่อนดีกว่ารถจากสนามบินไปเมืองมัณฑะเลย์นะครับมีรถ2คัน นะครับรถคันแรกก็คือ เที่ยง 45 รถคันที่2บ่ายโมงนะครับก็คือจะออกติดกันไล่ๆกันนะครับน่าจะ ทยอยส่งคนรถคันเดียวอาจจะไม่พอนะครับ ทีนี้มาดู ถนน 79 นะครับแล้วก็ระหว่างถนน 26 และ 27 เนี่ยอยู่ตรงไหน ผมก็ search ไปใน Google Map เลยครับ ยุคนี้สะดวกครับมี Google Map หาช่วยอะไรได้เยอะเลยนะครับ search มัณฑะเลย์ โอเค นี่ก็ขึ้นหน้า ของมัณฑะเลย์ครับที่เป็นสีแดงนี่คือเขต มัณฑะเลย์นะครับ พอดี ผมหาไว้แล้วครับหาไว้แล้วว่าไอ้ถนน เนี้ยมันอยู่ บริเวณไหนนะก็จะหาง่ายหน่อยแล้วก็เท่าที่ดูแผนที่คือในมัณฑะเลย์คือถนนเขาจะเป็นเลขที่อะครับเป็นชื่อถนนเป็นเลขที่นะครับ เป็นถนนที่28 29อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเลขนะครับจะรันตามเลขนะครับ จะไม่ได้มีชื่อ เป็นทางแบบ เป็นเฉพาะตัวอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็แปลกดีฮะชื่อถนนเป็นหมายเลขนะครับเดี๋ยวกลับไปดูหมายเลขอะไรนะผมจำไม่ได้ ถนน79ดูถนน79 อยู่ตรงไหนเอ่ย 79 นี่อยู่ตรงนี้ครับ นี่คือถนน 79 ถนน 79 อยู่ตรงนี้ ระหว่างถนน 26 กับ 27 26 27 ถนน 79 26 27 นี่ 28 27 26 26 คือเส้นนี้ ระหว่างถนน 26 กับ 27 ก็น่าจะเป็นบริเวณนี้ครับ นี่คือจุดที่รถจอดนะครับ มันจอดที่เมืองคือจอดตรงนี้นะครับ พอทีนี้พอเรารู้จุดที่รถมาจอดมาส่งแล้วเนี่ย เราก็ต้องหาที่พักนะครับ หาที่พักเราว่า เรา จะพักแถวไหนแล้วก็ ราคาเท่าไหร่ห่างจากจุด รถที่จอดเนี่ย เยอะไหม เราต้องใช้รถอะไร หรือว่าเดินเท้าไป นะครับ ต้องหา ทีนี้การหาโรงแรมเนี่ยผมหาจาก agoda ครับ เปิดเข้า Agoda เว็บ Agoda เว็บหาโรงแรมสะดวกเยอะครับ เดี๋ยวนี้ วางแผนอะไรคือ ถ้ายุคที่ไม่มีเทคโนโลยีช่วยเรา ก็ลำบากกว่านี้เยอะเลยครับ เมื่อกี้ผมมา search มาแล้วมันก็เลยทิ้งข้อมูลไว้ mandalay นะครับพิมพ์ลงไปในนี้นะครับในช่อง mandalay วันที่เราใส่มั่วๆไปก่อนนะ ใส่23 24 3 24 มีนา มันก็จะขึ้นโรงแรมนะครับ มันก็จะขึ้นโรงแรมมานะครับ เป็น โรงแรมใน mandalay นะครับ แล้วก็จะขึ้นราคา ที่พักนะครับ ก็คืออยู่ด้านนี้นะครับ แล้ว ทีนี้เราไม่มีข้อมูลอะไร ตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลอะไร ควรจะดูแผนที่ก่อนนะครับ ว่ากลุ่มโรงแรมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็กดเข้าไปดูตรงแมปตรงนี้เลย นี่ตรงนี้มันก็จะโชว์มา เห็นนะครับ นี่คือเมือง mandalay ตรงนี้ ที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นกรอบสีฟ้านี่คือพระราชวัง mandalay นะครับ ไอ้สีฟ้านี่เป็นคูเมืองนะครับ เป็นคูเมือง สีฟ้าก็คือเป็นน้ำเป็นคูเมืองนะครับ ก็จะเห็นว่า โรงแรมเนี่ยจะกระจุกอยู่ด้านนี้ครับ ลองซูมมานิดนึง ก็คือตรงนี้จะมีโรงแรมเยอะเลย ตรงจุดที่รถมาจอดนะครับ ตรงนั้นจะมีที่พักเยอะ นี่ผมดูตรงนี้นิดนึง รถมาจอดตรงนี้ รถ shuttle bus ของ Air Asia มาจอดตรงจุดนี้นะครับ จุด 79ถนน 79 ระหว่าง 26 กับ 27 จอดตรงนี้ แล้วก็ดูเลยครับ อย่างแรกคือผมดูโรงแรมที่ราคาถูกก่อนนะครับ ราคาที่ ถูกที่สุด ตรงนี้ 17 ดอล 17 ดอลลาร์ ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเปิด เครื่องคิดเลขหน่อย7คูณ36 ประมาณ 600 กว่าบาท ลองคลิกเข้าไปดูครับ ที่ 17 ดอลลาร์ นี่คือ Garden Hotel นะครับ ลองดูตรง 16 USD ET Hotel ตรงนี้ 24 ใกล้ ใกล้กับจุดจอดรถเลย นี่คือ โรงแรมอะไร Royal Power Hotel 24 ดอลลาร์ คืนนึง ตกประมาณ 800 กว่าบาท ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ไม่ต้องเดินไกลนะครับ อยู่ตรงนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะใกล้กว่า 18 ดอลลาร์ Hotel Venus เอาไปโรงแรมนี้แล้วกัน ลองสุ่มๆดูนะครับ ผมดูทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะฮะเวลาหาโรงแรม ก็เราเปิดเข้ามาดูครับว่าห้องพักเป็นยังไงนะฮะ อันนี้นี่คือห้อง 18 ดอลลาร์ ราคาประมาณนี้ ก็กดเข้าไปดูครับ ก็ ใช้ได้ครับห้องแบบนี้พักได้ มีห้องน้ำในตัวไหม คือต้องดูห้องน้ำนะ เพราะว่าใน พม่าเนี่ย เป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำแยกก็เยอะนะครับ ก็ต้องดู ก็มี toilet มี wireless มีทีวี มี air condition ไหม มี air condition นะครับ ราคานี้ 18 ดอลลาร์ ก็นี่แหละครับ ก็อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้นี่เป็นคือวิธีการหาโรงแรม แล้วก็เรา เนี่ยสมมติว่าเราเอาโรงแรมนี้ใช่ไหมครับ มันใกล้กับที่จอดรถก็จริง นะครับ แต่ว่าที่เที่ยวอื่นใกล้ไหม ปิดไปก่อน เที่ยว แถวบริเวณพระราชวัง mandalay ได้ครับนี่อยู่ใกล้นะครับนี่คือหนึ่งจุดนะครับหนึ่งจุดที่ท่องเที่ยว แล้วก็ ที่ที่ควรจะไปใน mandalay ก็คือ มิงกุลนะครับมิงกุลนี่อยู่ห่างมากเลย อยู่ห่างมากจากตัวเมืองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือสะพานอูเบงนะครับที่ไม่ควรพลาด อยู่แถวไหนวะ นี่อยู่ตรงนี้อมรปุระ นี่เจอแล้วนี่คืออูเบงบริดจ์นะครับ สะพานไม้สักที่ยาวที่สุดในโลกนะ ก็ดูว่ามันห่างเยอะไหม กะดูห่างเยอะครับเดินไม่ไหวแน่นอน ห่างเยอะเดินไม่ไหวแน่นอน ไอ้นี่ผมดู ในแผนที่ของ Agoda เลยนะฮะ ได้เหมือนกันดูในแผนที่ของ Agoda ก็ได้แต่ถ้าจะให้ดีให้มันละเอียดก็ดู ของไอ้นี่ก็ได้ครับ Google Map ก็ได้ โอเคมันห่างพอสมควรครับทีนี้ผมต้องหายานพาหนะแล้วผมสงสัยนะครับอย่างนึงว่า เราสามารถเช่ามอเตอร์ไซค์ขับใน mandalay ได้ไหมนะครับผม แนะนำเว็บหนึ่งนะครับที่ข้อมูลการท่องเที่ยว แน่นนะครับ คือมีข้อมูลอะไรเยอะเลย นะครับคือเว็บนี้ฮะ Trip Advisor นี่ครับ Trip Advisor แล้วเราไปพม่า เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ก่อน Travel Forum นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Asia Forum นะครับ แล้วก็เลือกประเทศเลยตรงนี้มันจะเรียงตามลำดับ ตัวอักษรนะครับคลิกเข้ามา myanmar แล้วก็เราจะหาอะไรเกี่ยวกับ myanmar ครับ ดูตรงนี้ครับ jump to more specific forum นะครับ ก็กดเข้ามานะครับ มันจะมี แยกเลยว่าเราจะไปเมืองไหนนะครับ ข้อมูลของเมืองไหน หา mandalay นี่ mandalay ทีนี้มันก็พาไปเลย โอเค พอดีเมื่อกี้ผมสงสัยเกี่ยวกับ มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ ผมก็ search motorbike นี่มันขึ้นมาอันดับแรกเลย นะครับ motorbike เข้าไปอ่านได้ ในเว็บนี้ก็จะมีคนมาแนะนำนะครับ แนะนำข้อมูลดีๆเยอะเนี่ย เขาบอก motorbike rental in Mandalay anyone can recommend เขามาถามนะครับ anyone can recommend good place to rent motorbike would prefer to visit อมรปุระนี่เขาจะไปสะพานอุเบงเหมือนผมเลยนะครับสะพานอุเบงอยู่ที่อมรปุระ ไปอินวา and Sky by motorbike rather than public transport would it be possible to see all three in one long day นะครับ ก็เขาถามว่ามี รถ มอเตอร์ไซค์ให้เช่าไหม หรือว่าถ้าไม่มีเนี่ย รถสาธารณะที่จะพาเข้าไปอมรปุระ แล้วก็อินวะกับสกายเนี่ย มีไหมนะครับ เขาก็บอกว่า ก็จะมีคนมาตอบนะครับ easy to hire a bike ก็ สามารถเรียกใช้ bike ได้นะครับ There are numerous places hiring them out ก็บอกว่าอยู่ตรงไหน เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าผมจะเก่งแบบว่าพูดภาษาอังกฤษ ได้ 100% อะไรขนาดนั้น แต่ว่าแค่ได้แค่พอ เอาตัวรอดนะครับ เอาตัวรอดได้นะครับ พูดสื่อสารได้ บางศัพท์บางคำผมก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยครับมันก็จะมีข้อมูลนะครับให้เราอ่านนะครับ ก็ เท่าที่ผมดูมาเนี่ยเขาบอกว่า บางที่เหมือนเขาไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยว เช่ามอเตอร์ไซค์ นะครับ แต่ เขาบอกว่าบางครั้งมันก็หลบได้ มันจะมีให้เช่าแบบมอเตอร์ไซค์พร้อมคนขับด้วย เพราะ ไปพม่าเนี่ยอินเทอร์เน็ต ไม่ได้ทั่วถึงนะครับ หมายความว่าเวลาเราออกไปข้างนอกปุ๊บเราจะเปิด Google Map ดูเนี่ยลำบากนะครับ เราต้องคือเปิด GPS ลำบากเลยอาจจะไม่ได้เลย ก็ เราต้องเตรียมแผนที่แล้วก็บางครั้งเราถ้าเราเดินทางเองอะ มันจะลำบากครับ โอเค เดี๋ยวสลับมาหน้าผมหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ การวางแผนเที่ยวนะฮะก็มีอีกหลายอย่างไปหาดูได้ในเว็บ TripAdvisor ครับ ผมมันมีข้อมูลเรื่องไอ้นี้ด้วยมีข้อมูลเรื่อง รถจาก mandalay ไปพุกามในบากันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแนะนำว่า เราควรขึ้นรถอะไรตรงไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็พูดคุยกัน เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมขอดูหน้า ถ่ายทอดหน่อย มีใครมาคุยอะไรบ้าง พี่ต่อบอกว่าทริปนี้น่าสนใจมากก็รับสมัครอยู่นะครับ1คนช่วย หารค่า รถนะครับ เอ้ยหารค่าห้องนะครับหารค่ารถด้วยนะครับ ถ้า เช่ามอไซค์สมมติเช่ามอไซค์ได้ใช่ไหมก็เช่าคันเดียว หาร2นะครับก็ประหยัด ดูอยู่4คน ก็ประมาณนี้แหละครับ นะครับก็ ถ่ายทอดสดวันนี้ครับที่ภูเก็ต มีอะไรเดี๋ยวมีอะไรที่จะแนะนำอีกเดีย นี่ผมจดสคริปต์ไว้ด้วยนิดหน่อย กลัวลืมนะครับเดี๋ยวพอพูดไปแล้วลืม ก็น่าจะครบแล้วครับวันนี้นะครับที่ อยากจะมา พูดคุยกัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมจะแนะนำหนังสือครับหนังสือท่องเที่ยวที่ผมว่าครบแล้วก็ดีมากนะครับคือหนังสือ Lonely Planet นะครับ ดีกว่าหนังสือไทยเยอะนะครับเยอะมาก เพราะว่า เหมือนหนังสือ Lonely Planet เนี่ยมัน คนเขียนก็ไปฝังตัวอยู่ที่ประเทศนั้นจริงนะครับแล้วก็ หาข้อมูลครบมากอะทั้งโรงแรมทั้งการเดินทางนะครับ แล้วก็เขาครบทุกด้านมากนะครับ ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่เท่าไหร่เข้า ฟรีหรือว่ายังไงครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเนี่ยเราไม่รู้ราคามาก่อนเนี่ย มันอาจจะโดนโกงได้นะครับ อาจจะเสี่ยง เป็นหนังสือท่องเที่ยวที่ดีมาก แนะนำครับ ก็ถ้าไม่ซื้อหนังสือก็นี่แหละครับ Trip Advisor มีอะไร แนะนำดีๆเยอะครับ ครบถ้วนครับผม วันนี้ช่องแชทก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีใครทักอะไรมา ก็ครับ ขอบคุณมากครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ก็ถ้ามีหัวข้ออะไรน่าสนใจผม <laughs> ขอสักเพลง พี่นายบอกขอสักเพลง ไม่มีกีตาร์ครับ จะให้ผมทำไง ให้ผมร้องเลย <laughs> ไม่ไหวครับเดี๋ยว ไม่แน่ถ้ามีวันไหนผมอาจจะ เล่นกีตาร์สดๆนะ ผ่าน ไอเนี่ยครับ ผ่าน YouTube Live นะครับ เผื่อวันไหนอาจจะทำ นะก็วันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีอยู่ 4 ท่านนะครับ watching อยู่ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ BankLT ครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ถ้าคนที่ไม่ได้ดูสดก็ผมจะ บันทึกเอาไว้นะ ไว้ใน channel ผมยังไงก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้อาจจะพูดติดขัดบ้างมั่วบ้างอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ